ไม่น่าทำทุเรียนเลยมันยากจัง
แล้วมันแล้วเรามันแบบ ออกปากไปแล้วด้วยอะเนาะ ว้ายทำไมจะทำอย่างนั้นได้อ่ะ เฮ้ยเอ้ย
ได้แค่นี้แหละ เป็นทุเรียนแบบโง่ๆนะเธอไม่ใช่แบบทุเรียนดีๆอ่ะ บางท่านเขาไม่จุ่มสีนะตอนนี้ที่เขาขายแต่เขาพ่นเอานะ
เหรอ
เออเขาใส่ฟอกกี้เล็กๆอ่ะเขาก็พ่น
อ๋อไม่มีก้งไม่มีก้านมาจากไหนเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาใส่ก้านจริงใส่ก้านใบไม้จริงไอ้แหละล้ม
อ๋ออ๋อ อันนั้นทำอะไรอ่ะ มะม่วงเหรอ
มะม่วงค่ะ แอปเปิ้ลถ้าเหลืองไปทำไงอ่ะล้างน้ำก่อน
ไอ้ น่ารักจังค่ะ ต่อไป เขียวพอแล้วเอาสีแดงเดี๋ยวได้สีแดง
สีแดงนี่ ไฟพู่กันมันต้อง พุ่งๆหน่อยเนาะเฮ้ยมีคำแอปเปิ้ลอยู่หนังบนน่ะดูสิ
เออเออเอ้ยเออจะทำได้ไงอ่ะ
ต้องใช้พู่กันปลายฉีก
เหมือนไส้อ่ะ
โอ้ยไข่ดาว ไข่ดาวดูไม่วาวต้องทำให้เสมือนว่ามีความวาว
มันก็วางแบบนี้เหรอ ไอ้ เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งนะคะ
จริงๆเขาให้ชุบได้เลย
ชุบสีอะนะไม่ใช่
เออนี่ไงมะม่วงเนี่ยจุ่มไปเลย
อืม
มันจะเนียนเห็นปะ
เออจริง
แต่ว่าอันที่มันต้องแต่งลายก็จะไม่ได้ชุบไง
ทำไงดีอะ
ทำปลาดาวเหรอ
ไม่ใช่ทองหยิบ ทองหยอด
เขาใส่ผักอะไรอ่ะบรอกโคลี่เหรออ๋อได้
อยู่นิ่งๆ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 ลูกอยู่นิ่งๆลูก ดอกงาเม็ดใหญ่ใช่ไหม อันนั้นอะไรอ่ะอุ้ย
บรอกโคลี
เฮ้ยมันดูดีนะ